เราจะหาโอกาสหาเงินตอนเริ่มต้นใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยต้องเป็น specialist แต่ over time อ่ะสิ่งที่จะพาไปถึงเส้นชัยจริงๆอ่ะเราเราต้องรู้หลาย ๆ อย่างจริงๆครับ specialist อย่างเดียวอ่ะมันมันจะไม่พาคุณไปถึงเส้นชัยนะครับ มันอาจจะสร้างโอกาสให้กับเราตอนจุดเริ่มต้นถ้าถ้าคุณอยากจะเริ่มธุรกิจครับ สมมติว่าคุณคือ engineer เก่งมาก ๆ เลย แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจบัญชี แต่คุณจ้างนักบัญชีคนหนึ่งแล้วคุณไม่เข้าใจแล้วคุณคิดว่าจ้างนักบัญชีนี่คือจบเขาโกงเงินคุณคุณยังไม่รู้เลยนะครับส่วนหน้าที่ของ ซี อี โอ คือรู้ you ต้องรู้บัญชีว่าทำยังไง you ต้องรู้ว่าเซลล์ทำยังไง
ครับ
you ต้องรู้ว่า บี ดี ทำยังไง you ต้องรู้ว่าหลังบ้านทำยังไง you ต้องรู้ว่า customer service ทำยังไง so you ก็ต้องรู้ทุกด้านอยู่ดี
ครับ
แต่ตอนแรกอะถ้าเราเราอยากจะสร้างโอกาสให้เราตอนแรกอะถ้าเราจะหาเงินตอนแรกเด็กรุ่นใหม่ทุกนี้ ทุกคนน่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆใช่ไหมครับเราจะหาจะสร้างความแตกต่างให้ตัวเองเราจะหาโอกาสหาเงินตอนเริ่มต้นใช่ไหมครับตอนนี้ต้องเป็น
ครับ
specialist แต่ over time อ่ะสิ่งที่จะพาไปถึงเส้นชัยจริงๆอ่ะเราเราต้องรู้หลาย ๆ อย่างจริงๆครับแต่ว่าเรารู้แค่นิดหนึ่งไม่ได้นะ เราต้องพยายามรู้ลึกกับทุกด้าน มันถึงสามารถทำให้เรา well rounded ครับ
ฉลาดโอน เว็บไซต์เพื่อประชาชน ซื้อขายปลอดภัย ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ